ห้าสิบเอ็ด นักเรียนในโรงเรียนกวดวิชาหมู่น้อยนะเป็นนักเรียนชายแปดส่วนสิบห้าของนักเรียนทั้งหมด ถ้าผลต่างระหว่างจำนวนนักเรียนชายและจำนวนนักเรียนหญิงเป็นสี่สิบห้าจงหาว่าจำนวนนักเรียนทั้งหมด ก็นี่เขาบอกว่าเป็นชายแปดส่วนสิบห้านะก็ชาย ชายก็แปดส่วนสิบห้าเพราะนั้นก็ต้องเป็นหญิง หญิงก็ต้องมีเท่ากับ ก็ถ้านักเรียนทั้งหมดสิบห้าก็เป็นชายแปดก็ต้องเป็นหญิงอยู่เจ็ดก็เป็นเจ็ดส่วนสิบห้าเขาบอกว่าผลต่าง ผลต่างของสองอันเนี้ยก็คือผลต่างก็คือแปดลบเจ็ดเนี่ยเหลือหนึ่ง หนึ่งเนี่ยหนึ่งก็คิดเป็นเท่าไหร่สี่สิบห้าหนึ่งส่วนเนี่ยหนึ่งส่วนก็คิดเป็นสี่สิบห้าคนนะถ้าทั้งหมดคือสิบห้าส่วน ทั้งหมดก็คือสิบห้าส่วนเนี่ยคิดเป็นกี่คนก็จับคูณกันก็สิบห้าคูณสิบห้าคูณกับสี่สิบห้าก็ส่วนด้วยหนึ่งก็สี่สิบห้าสี่สิบห้าคูณสิบห้าก็ห้ายี่สิบห้าสี่ห้าได้สองห้าสี่ยี่สิบก็เป็นยี่สิบสองห้าสี่ก็เป็นห้าเจ็ดหกก็เป็นหกร้อยเจ็ดสิบห้าทั้งหมดก็คือหกร้อยเจ็ดสิบห้าคน